หน่วย วันเด็กวันครู วันเด็ก
พวกเราร้องเพลงบรรเลงร่วมกัน เพลงของเราคือเพลงเด็กดี เด็กเอ๋ยเด็กเล็ก ตัวเล็กเหลือที่ เด็กเอ๋ยเด็กดีมีความจริงใจ ไม่ลักขโมย ไม่หยิบของใคร แม้เราอยากได้ แต่มันไม่ดี เด็กเอ๋ยเด็กเล็ก เด็กเอ๋ยเด็กดี หัวใจเรานี้ มีซื่อสัตย์เอ่ย
มาดูปฏิทินกันค่ะ ปฏิทินปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เด็กๆจะได้รู้ไหมคะ ว่าวันเด็กของเราตรงกับวันที่เท่าไหร่ แต่ก่อนที่จะไปรู้กับวันเด็ก เรามาทบทวนวันทั้งเจ็ดกันก่อนค่ะ หนึ่ง วันอาทิตย์สีแดง สอง วันจันทร์สีเหลือง สาม วันอังคารสีชมพู สี่ วันพุธสีเขียว ห้า วันพฤหัสบดีสีส้ม หก วันศุกร์สีฟ้า เจ็ด วันเสาร์สีม่วง ให้เด็กๆดูที่วันเสาร์นะคะ วันเสาร์คือสีอะไรเอ่ย สีม่วงค่ะ เด็กๆมาดู วันเสาร์มีเสาร์ทั้งหมดห้าเสาร์ นี่คือเสาร์ที่หนึ่ง เสาร์ที่สอง เสาร์ที่สาม เสาร์ที่สี่ และเสาร์ที่ห้าค่ะ วันเด็กจะอยู่เสาร์ที่สองของเดือนมกราคม เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าวันที่เท่าไหร่เอ่ย ในแต่ละปีวันที่จะไม่ตรงกันนะ ในปีนี้ตรงกับวันที่ แปด มกราคมนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลย อ้าว ทีนี้วันเด็กนะคะ มีเพื่อให้ประชาชนเห็นความสำคัญและความต้องการของเด็ก เพื่อกระตุ้นให้เด็กตระหนักถึงบทบาทอันสำคัญของตนเอง โดยปลูกฝังให้เด็กมีส่วนร่วมในสังคม เตรียมพร้อมเป็นกำลังของชาติ มีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญในวันเด็กก็คือคำขวัญวันเด็กค่ะ โดยคนที่มอบคำขวัญวันเด็กให้กับเด็กๆก็คือ นายกรัฐมนตรีของเรา คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ มาท่องคำขวัญวันเด็กกันค่ะ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม อีกหนึ่งรอบค่ะ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม อย่าลืมท่องให้ได้นะคะ ทีนี้นอกจากวันเด็ก ยังมีวันสำคัญในเดือนมกราคมอีกหนึ่งวันก็คือ วันครูค่ะ วันครูเรามาดูเดือนมกราคมหรือปฏิทินกัน เราก็ต้องรู้จักวันเหมือนเดิมเลยค่ะ จำได้ไหม มาท่องวันทั้งเจ็ดกันอีกหนึ่งรอบ หนึ่งวันอาทิตย์สีแดง สองวันจันทร์สีเหลือง สามวันอังคารสีชมพู สี่วันพุธสีเขียว ห้าวันพฤหัสบดีสีส้ม หกวันศุกร์สีฟ้า เจ็ดวันเสาร์สีม่วง ทีนี้วันครูนะคะ จะตรงกันทุกๆปีเลย ก็คือวันที่ สิบหก มกราคมนั่นเอง ในเดือนนี้ ปีนี้วันที่ สิบหก ตรงกับวันอาทิตย์นะคะ วันครูมีเพื่อให้นักเรียนได้ระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ ที่ได้อบรมสั่งสอนเรามาตั้งแต่ยังเล็กๆนะคะ สิ่งที่เด็กๆควรทำก็คือตั้งใจเรียน ตอบคำถาม แล้วก็ทำงานตามที่ได้รับมอบหมายนะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับวันเด็กและวันครูไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นการบ้านก็คือ ให้เด็กๆเขียนคำขวัญวันเด็กลงในสมุด แล้วถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ